สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Thancha ทาโร่อีกแล้วนะคะ วันนี้ pick a card ของเราค่ะ มาในหัวข้อ คนที่คุณนึกถึง มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมนะคะ มาดูกันว่า จะได้ไปต่อได้เป็นแฟนหรือว่า เลื่อนขั้นไปในฐานะอื่นๆไหม มาดูกันนะคะ มี รูปภาพให้เลือกทั้งหมด 3 รูปค่ะ รูปที่ 1 รูปที่ 2 แล้วก็รูปที่ 3 นะคะ เลือกรูปที่รู้สึกชอบหรือว่าดึงดูดคุณได้เลยนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกรูปภาพแรกนะคะ คนที่คุณนึกถึง มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหม มาดูกันนะคะ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหม จริงๆแล้วเขาเป็น คนที่เคยเลิกคุยกันไปแล้ว หรือว่า หยุดคุยกันไปสักพักแล้วนะคะ แล้วมันเป็นช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกนึกถึงเขาในปัจจุบันนี้นะ คุณรู้สึกถึงเวลาที่ ได้อยู่ร่วมกันกับเขา แล้วก็ อยากกลับไปเคลียร์ หรือว่าอยากกลับไปทำอะไรที่มันชัดเจน หรือว่าที่มันค้างคาจากเมื่อก่อน คุณอยากกลับไป แก้ไขณจุดนั้น โอเค แล้ว ในเมื่อที่เขาเป็นคนเก่าเนาะ แล้วคุณจะมีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับเขาไหม โอเค ว้าย เร็วๆนี้อาจจะมีโอกาสหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องได้พูดคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบเขาจะเข้ามาปรึกษา หรือว่าคุณจะเข้าไปปรึกษาเขา อะไรประมาณนี้ แล้ว มันดันทำให้รู้สึกว่าการกลับมาคุยกันครั้งนี้มันลงตัวสุดๆไปเลย มันเหมือนแบบว่า มากกว่าการที่มาถามว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง แต่มันเหมือนเป็นการที่แบบว่า ขนาดไม่ได้คุยกันมาหลายปีแล้วอะพอกลับมาพูดคุยกันมันแบบ มันคลิกมันลงตัวอย่างบอกไม่ถูก มันรู้สึกเหมือนแบบว่า เพื่อนเก่าได้กลับมาคุยกัน อะไรประมาณนี้ แล้วคุณมีโอกาสได้พัฒนากับเขาไหมเอ่ย โอเคค่ะ คนกองนี้มันยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะได้พัฒนาขนาดนั้น มันเป็นแค่ขั้นสเต็ปแรกขั้นตอนแรกของการแบบว่ากลับมาพูดคุยกันมากกว่า ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าคุยแล้วคลิกแล้วใช่ไปกันต่อ เพราะว่า เอาจริงๆแล้วยังคนในที่นี้ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเป็นเขาคนเดิม แล้วก็ มีบางคนหนึ่งที่พยายามมากกว่า ซึ่งมันก็ อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเราบ้าง นี่ไง มีคนที่ยังฝังใจกับ เรื่องที่ผ่านมานะ ก็เลย ทำให้รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ มีการที่อยากจะพัฒนา มันอยากเป็นอะไรที่ เขายังอยากไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่มากกว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็คือ คนที่คุณนึกถึงอ่ะเขาอาจจะยังฝังใจ ถ้าเขาเป็นคนเก่าที่กลับมานะเขายังฝังใจกับคุณอยู่แล้วก็ เขาจะไม่ตัดสินใจว่าจะไปต่อกับคุณหรือเปล่าถึงแม้ว่ามันจะมีแบบการแบบ คุณคิดอยู่ในหัวเขาแต่ว่าเขาคิดว่าเขาคงอยากไปเริ่มต้นใหม่มากกว่าอันนี้สำหรับ คนที่ เลือกไพ่กองแรกนะคะก็อาจจะเป็น คนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นคนเก่าเนาะแต่ถ้าไม่ใช่ก็แนะนำให้ลองไปเลือกไพ่กองอื่นนะคะยังไงก็ฝากกดหัวใจ กดติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกรูปที่2นะคะคนที่คุณนึกถึง มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมนะมาดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึง โอเคคนที่คุณนึกถึงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มี mindset เป็นของตัวเองเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนเก่งมีงานอดิเรกแล้วก็หาเงินเก่งคือเป็นคนค่อนข้างที่จะเก่งรอบด้านในสายตาของคุณนะคะ คนคนนี้ใช่หรือเปล่า คนที่คุณนึกถึงมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหม เอาจริงๆนะเขาเป็นคนค่อนข้างติดๆเนาะเหมือนแบบว่าก็ไม่ได้เปิดใจอะไรกับใครเพราะว่าณตอนนี้ที่คุณนึกถึงเขาเขาก็ยังเป็นเหมือนคนโสดอยู่แล้วก็ ไม่ได้เป็นคนที่แบบเปิดเผยชอบเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีอารมณ์สุนทรีค่อนข้างที่จะหนักมาก ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมอย่างที่บอกไปว่าเขาค่อนข้างปิดใจนะแล้วเราจะทำยังไงให้เขาเปิดใจมาดูกัน <laughs> คุณต้องไปเป็นคนแบบอารมณ์เดียวกับเขา feel เดียวกับเขา แล้วก็ที่ผ่านมาคือเรื่องความรักของเขาอ่ะมันไม่ได้ดีนะคะสำหรับเขาเขาอาจจะเจอเรื่องหนักๆมาจนทำให้เขาแบบ กลายเป็นคนตี๊ดไปเลยกลายเป็นคนที่แบบว่า ไม่เปิดใจอะไรกับใครละแบบ มุ่งเน้นแต่การหาเงินทำงาน มุ่งเน้นแต่แบบว่าทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขก็พอแล้วไม่ต้องดึงใครเข้ามาให้เจ็บปวดเขาจะเป็นฟีลนั้นเลยอะ คนที่จะเข้าไปคุยกับเขาได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เหมือนแบบ ใจเย็นพอสมควรแล้วก็ต้องรู้เวลารู้หน้าที่รู้งาน ไม่เข้าไปเจาะแจ๊ะหรือว่าไม่เข้าไปแบบ ทำให้เขาอึดอัดเพราะไม่งั้นเขาจะตีตัวออกห่างทันทีนะคะ ซึ่งถ้ามาสรุปเลยนะ คนที่เลือก รูปที่2ยังไม่ได้ คุณยังไม่มีโอกาสได้พัฒนากับเขานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะติดอยู่กับตัวเองแบบ หนักหน่วงมาก ซึ่งถ้าคุณจะเข้าไปทำลายกำแพงเขาเนี่ย คุณเองก็ต้องใช้ความอดทนขั้นสูงสุด แล้วก็ต้องเข้าใจเขามากๆด้วย คุณถึงจะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้นะคะ ของคนที่เลือกกองที่2นะ ถ้า มันไม่ใช่เรื่องของคุณ แนะนำให้ไปเลือกกองไพ่ใหม่นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อยากเช็คดวง ก็สามารถดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกรูปที่3นะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมเอ่ย โอเค เขาเป็นคน อาจจะเป็น คนในวงการหรือว่า คนที่คุณไม่คาดคิดอะ คนที่เลือก รูปที่3นะ หรือว่าเป็น อาจจะเป็นซุปตานางงาม หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะเอื้อมถึงไหม อะไรเงี้ย คือแบบ ทุกคนมัน มีสิทธิ์คิด เรื่องอะไรแบบนี้นะ อาจจะเป็นคน หรือว่า เป็นคนที่อีกยศหนึ่งของเราอะ ไม่ได้หมายถึงว่าการแบ่งชนชั้นนะคะ อาจจะเป็นแบบหัวหน้าหรือว่า อะไรต่างๆ ที่แบบว่าอยู่ อีกขั้นหนึ่งของเราอะ ใช่ แล้วคุณมีโอกาสจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไหมคะ ช่วงนี้คุณ คิดถึงแต่เขาจริงๆนะ คุณนึกถึงแต่คนคนนี้มากๆ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไงดีให้ได้ใกล้ชิดเขา จะทำยังไงดีให้ อยู่ในสังคมเดียวกับเขา อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุณอะ คลั่งเขามากๆเลยนะ คนที่เลือกกองเนี้ย คือแบบ รักสุดๆ ถ้าเกิด คนกองนี้ที่เลือกแล้วคุณดันชอบคนที่เป็นฟิลดารา เป็นซุปตา เป็นเน็ตไอดอลอย่างเงี้ย คุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เจอเขา ถึงแม้ว่าเงินในกระเป๋ามันจะแบบเล็กน้อย คุณก็จะแบบเก็บหอมรอมริบเพื่อให้ได้เจอเขา หรือ ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยแหละ แต่ว่า เป็นหัวหน้า เป็นอะไรเงี้ย คุณจะพยายามทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดูเข้าตาเขา คือแบบ อยากให้เป็นที่จดจำสำหรับเขา คุณค่อนข้างที่จะคลั่งรักนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณได้เข้าไปพูดคุยกับเขาแล้ว คุณจะได้พัฒนาไหม มาดูกัน ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ <laughs> มันอาจจะไม่ได้ปุ๊บปั๊บอย่างที่เราคิดนะ ทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันเนาะ ถ้าคุณได้เข้าไปทำความรู้จักเขาแล้ว หรือว่าเขาได้เริ่มรู้จักคุณแล้วเนี่ย เขาก็จะจำคุณได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ไปพัฒนาใน ฐานะแฟน หรือว่าแบบ พัฒนาทางด้านอื่นๆ แต่มันจะเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่ไปคอมมิตเมนต์หรือว่า เป็นแฟนเป็นอะไรแบบนั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ คนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นแบบ สาย แฟนคลับอะเป็นไปได้ เป็นไปได้เลย แต่ว่า ถ้าพูดให้แบบแฮปปี้ก็คือแบบเดี๋ยวเขาจะเริ่มจดจำคุณได้แล้วนะ ถ้าเกิดคุณแบบ ไปให้เขาเห็นบ่อยๆ ไปให้เขาเจอบ่อยๆ นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูนะ ยังไงฝากกดติดตาม ดูดวงส่วนตัวสามารถกดลิงก์ได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ